สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิป Luna Sea คลิปที่ หกร้อยยี่สิบแปด นะ วันนี้ Luna แปดแปดแปด ของเราก็มาอัปเดตข่าวสาร Luna Sea กับตลาดคริปโตนะฮะ วันนี้นะก็ชุมชนมีการเสนอนะฮะแผนในการเผา USTC แปดร้อย ล้าน USTC นะแล้วก็อยู่ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการโหวต แต่ชุมชนเองก็มีความเห็นแตกต่างกันไปในสองทิศทางนะอ่าบางคนก็โหวตโนเลยไม่ให้ความเห็นนะบางคนก็โหวตใช่นะไอ้การโหวตโหวตให้เนี่ยนะฮะเอ่อผมก็บอกอย่างนี้ ผมเคยพูดไว้ในหลายๆคลิปก่อนหน้านั้นนะนะฮะว่า หลังจากที่แผน เค วาย ซี เนี่ยมันผ่านนะถ้าใครจำได้นะ หลังจากนี้เนี่ยข้อเสนอในลักษณะประหลาดประหลาดที่มันจะปั่นราคาเนี่ยมันจะมาเรื่อยๆ เพราะว่าเขาหยั่งเชิงคะแนนเสียงในซีกของเขาแล้วนะในซีกของเอ่อคนในชุมชนแล้วนะที่มันจะมีกลุ่มอยู่สามกลุ่มนะกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยคืออำนาจเก่านะก็คือกลุ่มของโดนะกลุ่มอำนาจใหม่ที่มุ่งเน้นการพัฒนาแบบยั่งยืนนะกับกลุ่มนักปั่นจักรยานนะกลุ่มนี้เนี่ยนะค่อนข้างที่จะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่อยากจะปั่นราคานะก็ก็ว่ากันไปแต่เราเนี่ยไม่ว่าจะกลุ่มไหนเราก็แค่ตีหัวแล้วกลับบ้านนะเรามีหน้าที่แค่นั้นอันนี้ก็เป็นอีกแผนหนึ่งนะที่มีการเสนอมาถ้าเกิดมันผ่านเนี่ยมันจะเป็นการปั่นราคาที่บันเทิงมากสำหรับ USTC เพราะว่า USTC เนี่ยมูลค่าที่เผาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ เพราะอะไรฮะแปดร้อยล้าน USTC ปัจจุบัน USTC อยู่ที่หนึ่งบาทกว่าๆรวมกันเป็นเงินแล้วเนี่ยประมาณแปดร้อยล้านบาท แปดร้อยล้านบาทถูกเผานะฮะ Binance เนี่ยนะฮะใช้เงินธุรกรรมนะเอ่อที่ที่ซื้อ Luna Sea มาเผาเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ล้านบาท สองร้อยถึงสามร้อย ล้านบาทนะแต่เนี่ยมันแปดร้อยล้านบาทเลยนะเออมันก็ถือว่าเยอะนะฉะนั้นเนี่ย USTC ก็อาจจะพุ่งขึ้นไปถามว่าเป็นผลดีไหมถ้าเกิดเออเอามาเป๊กกันก็เป็นผลดีสิเพราะว่า USTC มันน้อยลงนะฮะคือตอนที่คำนวณกันเนี่ยนะฮะที่คำนวณนะที่มีการคำนวณกันในช่วงหลังสุดเนี่ยเออราคา USTC กับ Luna Sea เนี่ยถ้าเกิดเป๊กกันมันก็จะอยู่ที่ประมาณสองเซนสามเซน แต่ถ้าเกิดมันเผาได้แปดร้อยล้าน USTC หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน USTC ของเอ่อ Terraform Lab เนี่ยที่มีการเก็บไว้ในเอ่อ Foundation Guard นะฮะถ้าเผาไอ้จุดนี้ด้วยนี่ก็ยิ่งไปใหญ่เลยฮะเงินแปดร้อยล้านบาทก็จะหายวับไปกับตาทำให้นะอุปทานของ USTC น้อยลงเวลาเป๊กเนี่ยมันก็จะ mint and burn นะคือจะ mint USTC แล้วก็ burn Luna Sea นะอ่าก็ว่ากันไปอีกอันนึง เรามาดูอันนี้เป็นความกาวในใช้ pattern นะ จริงๆแล้วผมเนี่ยอยากจะทำไอ้ภาพนี้มาหลายครั้งแล้วก็เพิ่งมีเวลา คืออย่างนี้ฮะ มันมีการแชร์แท่งปีเนี่ยนะ แท่งปีเนี่ย แต่เขาไม่เคยเอาแท่งปีไอ้สี่ปีเนี่ยมาเปรียบเทียบนะ วันนี้เนี่ยผมก็เลยเอาแท่งปีมาเปรียบเทียบให้เห็นเลยนะฮะ จริงๆเนี่ยตัว Bitcoin นะ ตัว Bitcoin เนี่ยนะฮะ สาม cycle แรกนะ เออ หนึ่ง สอง สามเนี่ย มันก็เป็น pattern มาอย่างนี้เรื่อยๆนะ แต่ถ้าเกิดไอ้แท่งปีเนี่ยของของปีนี้มันจะเป็นแท่งที่สี่ใช่ไหมฮะ คุณดูนะ อันนี้ปีที่หนึ่ง ปีที่หนึ่ง ปีที่หนึ่งใช่ไหม ปีที่สองเป็นแท่งแดงเสมอเลยนะฮะ ปีที่สองเนี่ย ส่วนปีที่สามเนี่ยนะฮะ ก็เป็นแท่งเขียวนะฮะ แต่ปีที่สามของปีนี้นะ ประหลาดหน่อยก็คือเป็นแท่งเขียวที่ค่อนข้างจะเสมอกับแท่งแดงนะ ปกติเนี่ยแท่งเขียวแท่งสามเนี่ยมันจะต่ำกว่า แล้วแท่งเขียวมันก็จะสูงขึ้นใช่ไหมฮะ ส่วนแท่งที่สี่คือแท่งของปีนี้ ปัจจุบันเนี่ยราคา ปัจจุบันคือที่เห็นเนี่ยนะฮะ อันนี้คือแท่งปัจจุบัน นะ อันนี้คือแท่งปัจจุบันนะ แต่ถ้าเกิดเราเอาอดีตนะฮะ ก็คือแท่งปี สองพันสิบหก กับปี สองพันยี่สิบ เนี่ยนะฮะ มาเทียบนะ อ่า มาเทียบนะเวลานี้นะ อ่า ราคาของ Bitcoin เนี่ยเมื่อจบปี สองพันยี่สิบสี่ นะ โดยใช้ pattern หรือขนาดของกราฟในรุ่นก่อนๆ cycle ก่อนเนี่ย เอามาวางเนี่ยนะ มันจะราคาเท่าไหร่นะ ผมก็ เอาแท่งของปี สองพันสิบหก นะฮะ มาวางตรงนี้นะ ราคาเนี่ยแสนนะ แสนนิดๆนะ แสนนิดๆนะ แสนนิดๆ ฉะนั้นเนี่ย บิตคอยน์อาจจบปีนี้ก็คือ หนึ่งแสนนะ แต่ถ้าโชคดีฟุกหน่อยนะ แท่งปีนะ ในปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบ นะฮะ มันจะยาวถึง สองแสน นะ หรือเกินแสนห้า อ้าว หลายคนก็คราวนี้ Luna Sea ก็ต้องพุ่งเกินหนึ่งบาทสิ ถ้าอย่างนั้น เพราะอะไร เอ ไอ บอกว่าถ้า Bitcoin ทำ halving และ Bitcoin เนี่ยราคาเกินแสนห้าขึ้นไปใช่ไหม ฉะนั้นถ้าเกิดมันเป็นแท่งเดียวกันกับแท่งปี สองพันยี่สิบ เนี่ย แสดงว่าจบปีนี้ราคาจะเกือบเกือบสองแสน เกือบเกือบสองแสนนะ อันนี้ก็กาวดีนะ คุณก็เอาไปดูเล่นนะ อันนี้เป็นแท่งที่โดยเอาอดีตมาเปรียบเทียบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สุดแท้แล้วแต่บุญแต่กรรม มันอาจจะเกินไปกว่านี้ก็ได้นะ อ่า คือเกินหรือคือพุ่งกระฉูดไปถึงเป็นล้านเลยก็ได้ อะไรก็เป็นไปได้ในโลกคริปโตฮะ อย่าไป ไปคิดเพราะอะไรฮะ เพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มันมีแต่รายย่อย มันไม่เคยมี เอ่อ กองทุน ไม่เคยมี spot Bitcoin อี ที เอฟ และตอนนี้เนี่ยธนาคารเนี่ยก็มีหนังสือถึงกลต.สหรัฐอเมริกาเนี่ยเพื่อจะถือบิตคอยน์แล้วนะ ฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดกองทุนถือได้ธนาคารก็ต้องถือได้ สิ่งนี้เองนะมันจะทำให้ราคาเนี่ย มันต่างเพราะอะไรฮะเพราะว่าแท่งสามปีเนี่ยเนี่ยไอ้แท่งปีที่สามเนี่ยมันต่างกับแท่งสามปีไอ้ปีที่สามเนี่ย ในครั้งก่อนฉะนั้นเนี่ยแสดงให้เห็นว่าความโฟโม่เนี่ยมันจะน่าจะหนักกว่านะฮะเพราะว่าถ้าเกิดวัดขนาดแล้วเนี่ยมันอาจจะไปถึง ห้าแสน ก็เป็นไปได้นะอันนี้ก็ดูดูกันไปใช้วิจารณญาณให้จงหนัก ส่วนบูทลิกนะก็กาวพอสมควรนะอันนี้เออนะ อี ที Ethereum นะไม่รู้ว่าเขาเขียนจริงหรือเปล่านะฮะแต่ผมก็เอามาจากไอ้ Altcoin Daily นะฮะก็เขาบอก Ethereum to สาม เค นะเป็นเงินเท่าไหร่ไปตีความกันเอาเองเออว่ากันไป ส่วน Luna Sea นะก็มีคนตุรกีนะมองว่าน่าจะเป็น pattern เดียวกันกับรอบนี้นะแต่ผมจะบอกอย่างนี้ให้คุณสังเกตตรงนี้นะ คืออันเนี้ยมันเล็กกว่าอันนี้นี่นี่เห็นไหม ไอ้กราฟไอ้กรอบมะลึกกึกกึ๋ยอ่ะไอ้กราฟมาหลอกมะลึกกึกกึ๋ยของเราเนี่ยมันเล็กกว่าฉะนั้นเนี่ยไอ้เสาโทรเลขเนี้ยมันอาจจะยาวกว่ากันก็ได้นะเพราะไอ้ตรงเนี้ยมันขึ้น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยมันขึ้น หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้เนี่ยมันขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไอ้เนี่ยสองร้อยอันนี้สามร้อยต่างกันไหมต่างกันนะฉะนั้นเนี่ยถ้าอันนี้สองร้อยขึ้นหกร้อยอันนี้สามร้อยมันก็ต้องขึ้น เท่าไหร่มันก็ต้องสามเท่าไหมเพราะไอเนี่ยสองร้อยหกร้อยมันสามเท่าใช่ไหมอ่า สามร้อย สามร้อยมันก็ต้องขึ้นไป สามเท่าใช่ไหมสาม สาม เก้ามันต้องขึ้นไป เก้าร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือถึง หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่โฟโมอันนี้ก็จะเป็น pattern ถัดไปที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้อ่าอันนี้ก็ว่าไป ส่วนอีกอันนึงเป็น Dogecoin ฮะจริงๆ Dogecoin นะฮะกราฟของ Doge ก็ดีคุณดูนะ กราฟของ Doge ก็ดีกราฟของ Luna ก็ดีกราฟของชิบะก็ดีเหมือนกันแทบจะไม่มีผิดนะเขาเรียกว่าก๊อปวางนะเขาเรียกว่าทรงดีก๊อปปี้วางนะ copy pattern เนี่ยคุณดูนะไอตัว Dogecoin เนี่ย pattern มันคล้ายกับอะไรฮะ Ethereum Ethereum เนี่ยนะฮะเคยทำทรงลักษณะนี้แล้วขึ้นแล้วขึ้น wave ใหญ่ด้วยนะเออผมก็เลยบอกว่าเนี่ยให้ดูไปเถอะมันอาจจะเหมือนบ้องอ่ะนะฮะไอ wave ตรงนี้อาจจะเป็น wave กระจึงหนึ่งของ ของไอ wave ที่คุณเห็นก็ได้เหมือนลูน่าเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยพวกเหรียญเล็กๆเนี่ยในยุคปฐมกาลที่ขนาดขนาดราคามันไม่สูงมากเนี่ยเวลาทำ pattern เนี่ยมันจะทรงเดียวกันเลยเนี่ยเห็นไหมคุณดูนะอันนี้คือไอ้นี่คือ Doge ปัจจุบันนะอันนี้คือ Ethereum คุณว่ามันเหมือนกันไหมล่ะอ้าวนะคุณดูเอาเองแล้วคุณก็ไปดูของลูน่าน่ะอ่าชิบะน่ะมันก็เหมือนกันใช่ไหมฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้ามันเป็น pattern อย่างเงี้ยแล้วมันมันประหลาดอยู่อย่างนึงเหมือนกันนะบิตคอยเนี่ยในยุคปฐมกาลเนี่ยก็ทำกราฟแบบนี้เหมือนกันนะฮะ คือมันเหมือนเป็นคอมพิวเตอร์จัดฉากหรือเปล่าจัดฉากให้มันเป็นฉากเดียวกันนะเพราะว่าราคาก็ขึ้นแบบนี้ราคาก็ขึ้นแบบนี้บิตคอยก็เป็นแบบเดียวกัน พอหลังจากนั้นก็จะเป็น wave อภิมโหฬารไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆขยับไปเรื่อยๆ ฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็ดูกันไปนะกาวดีเหมือนกันนะ อีกอันนึงนะวันนี้ก็มีคนถามบอกว่าผมเคยพูดถึงเรื่องการ ให้ฤกษ์นะไปถ่ายบัตรประชาชนจริงๆแล้วเนี่ยการให้ฤกษ์เนี่ยมันเป็นฤกษ์เฉพาะดวงหมายความว่าดวงใครดวงมัน นะมันไม่ได้ว่าเอ้ย ผมให้ไปแล้วคุณจะใช้ได้หมดนะ อย่างก็ผมเองเนี่ยจะไปออกรถก็ดีไปถ่ายบัตรประชาชนก็เคยทำนะการคิดฤกษ์ไงบางทีก็เออจะทำก็ผูกฤกษ์ขึ้นมาจริงๆผูกฤกษ์ง่ายนะไม่ต้องดูอะไรมากมายเลยฮะดูว่าลัคนาแล้วดาวเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ดีไหมแค่นั้นนะนะเราก็ตั้งฤกษ์ขึ้นมาเราก็ไปตามเวลานั้นนะนะเออ วันนี้ผมก็เลยคำนวณมาให้แต่มันจะได้เดือนมิถุนายนนะแต่อันนี้เขาเรียกว่าเป็นฤกษ์ทั่วๆไปไม่ได้ดูเฉพาะดวงว่าดวงนั้นจะดีหรือไม่นะก็ไม่การันตีนะก็ไม่การันตีเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะท้ายคลิปนะ เอ่อตัวแฮปปี้เองนะก็ได้มีการแจ้งนะว่าเอ่อได้มีการเสนอข้อเสนอในการเผาแปดร้อยล้าน USTC เนี่ยแล้วก็จะมีผลในวันจันทร์หน้านะซึ่งถ้าเกิดมีการโหวตให้ผ่านนะก็คือผ่านนะผ่านแบบคะแนนฉิวเฉียดก็คือผ่านนะ ถ้าผ่านเนี่ยโอกาสที่จะปั๊มราคามันก็สูงไงเพราะมันจะเผาไปทั้งหมดเนี่ย แปดเปอร์เซ็นต์ นะของอุปทานทั้งหมดนะอันนี้ก็ถือว่าความกาวอยู่พอสมควรส่วนไอตัว ไอ เหรียญ เอ แอล พี นะ ไอเหรียญนี้เนี่ยรู้สึกรู้สึกว่าเคยมีการโหวตให้ทำนายนะฮะเนี่ยเขาทำทรงในลักษณะที่กำลังจะขึ้นนะผมเนี่ยพยายามให้ดูอะไรนะไอเหรียญหัวกะโหลกนะรอบหนึ่งแล้วว่าดูดีๆนะ เออตอนนั้นก็เคยบอกเหรียญหลายเหรียญอยู่เหมือนกันนะหลังจากนั้นมันก็ขึ้นนะ ถ้าคุณไปย้อนดูเนี่ยผมก็จะบอกว่าเนี่ยดูดีๆนะเหรียญพวกนี้ดีไม่ดีมันจะเด้งนะ อีกอันนึงอันนี้เป็นปริมาณการซื้อขายนะฮะที่ผ่านมาเนี่ย spot Bitcoin อี ที เอฟ เนี่ยเขียวตลอดเลยนะฮะ อ่าส่วน Bitcoin เนี่ยกำลังทำทรง pattern ในลักษณะคล้ายกันเห็นไหมคุณดูนะไอเนี่ยที่ผมบอกเมื่อกี้ไงว่ามันจะมีแท่งเอ่อแท่งปี สองพันสิบหก ใช่ไหมแล้วก็แท่งปี สองพันยี่สิบ เห็นไหมมันทำ pattern เหมือนกันไหม เหมือนกันเดะฮะฉะนั้นนี่ดีไม่ดีเนี่ยหลังจากนี้มันอาจจะมีการ copy pattern นะฮะมาใช้ในรอบปี สองพันยี่สิบสี่ อีกรอบหนึ่งเออถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอ้แสนหนึ่งถึงสองแสนเนี่ยนะฮะคุณก็มาดูเอานะแท่งปีนะ อ่าตอนนี้ราคาของ Bitcoin เนี่ยก็ขึ้นมายืนเหนือนะฮะเอ่อแปดร้อยห้าวันนับแต่วันที่เอ่อเดือนพฤศจิกาของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะเอ่อแล้วก็อยู่สูงกว่าราคาของตัว Bitcoin ณวันที่ลูน่าล่มก็คือหลุดออกจากจุดวินาศแล้วนะฮะอันนี้คือจุดวินาศนะลูน่าล่มอันนี้คือลูน่าล่ม แล้วก็ ที แอล ใช่ไหมฮะหลังจากนั้นมาสักพักหนึ่งก็เป็นเอ่อ เอฟ ที เอ็กซ์ นะฉะนั้นแล้วเนี่ยรู้สึกว่า เอฟ ที เอ็กซ์ เนี่ยร่วงน้อยนะเออสามอันนี้ร่วงเยอะมากกว่าเลยนะเนี่ยเนี่ยลงมาเป็นมหาศาลฉะนั้นตอนนี้ราคา Bitcoin เนี่ยอยู่เหนือ นะฮะณวันที่เกิดความวินาศแล้วนะเกิดความวินาศแล้วเอาว่ากันไปนะ อีกอันนึงก็เป็นเรื่องคดีผมว่ามันมี เหรียญที่น่าสนใจอยู่สามเหรียญนะที่มีการพูดถึงว่าอนาคตเนี่ยราคาจะไปได้ไกลนะเขาก็พูดไว้ในสยามบล็อกเชนนะฮะว่าจะมี Ethereum นะ Solana แล้วก็ Ripple หรือ เอ็กซ์ อาร์ พี นะคุณก็ดูดูกันไปอีกเหรียญหนึ่งคือ Fantom ฮะ เหรียญ Fantom เนี่ยก็มีหลายคนถืออยู่นะเท่าที่รู้คุณใจเย็นๆฮะ Fantom กำลังจะกำลังจะบินนะไอ้ส่วนบินเนี่ยจะบินไปแค่ไหนเนี่ยเขาก็ตีเป้าไว้ที่ อ่า หนึ่งจุดสาม ดอลลาร์ หนึ่งจุดเจ็ด ดอลลาร์นะอ่าคุณก็ว่ากันไปแต่ถ้าเกิด FOMO มากๆก็อาจจะไปเลยส่วนตัวจวันเองก็มองว่า Bitcoin เนี่ยกำลังจะไป ห้าหมื่นหก ห้าหมื่นหกพัน นะในอนาคตอันใกล้นะส่วนกราฟนะกราฟเดือนนะอันนี้กราฟเดือนนะดูเป็นเดือนแท่งเดือนเนี่ยมีแนวโน้มและโมเมนตัมไปที่ สองแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเป็นไปได้ เพราะว่าแท่งปีเนี่ยนะฮะถ้าเกิดคุณไปดูเนี่ยนะแท่งนี้เนี่ยจะถึง สองหมื่น เลยนะ ถ้าเอาแท่งปีของปี สองพันยี่สิบ เนี่ยมาใช้เนี่ยจะถึง สองหมื่น ฉะนั้นแล้วเนี่ยที่เขาตีกราฟขึ้นไปประมาณเอ้ยไม่ใช่ สองหมื่น สองแสน นะโทษที สองแสน นะฮะถ้าเกิดตีกราฟไปเนี่ยโอกาสที่มันจะขึ้นไปถึง สองแสน กว่าเนี่ยมันก็เป็นไปได้นะอ่าดูกันไปสำหรับตัว Bitcoin นะฮะ อ่าคนที่เป็นสาวก Bitcoin อีกอันนึงฮะเป็น จี อาร์ ที อันนี้ก็มีโอกาสแล้วก็ใส่เขาเรียกว่า sideway จนเป็นรากมะม่วงนะอันเนี้ยกราฟ sideway เป็นรากมะม่วงเหมือนใครจะขาดใจตายใช่ไหมเขาเรียกว่าเหรียญขาดใจตายนะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครที่ถือในแนวนี้นี่นี่แนวนี้นะแนวนี้นะมีรุ้นฮะว่าราคาอาจจะกลับขึ้นไปนะอันนี้ก็เป็นทางโมเมนตัมนะฮะที่เขาคำนวณ ส่วนจักรวาลคอสมอสจักรวาลของเทอร่านะก็เป็นส่วนหนึ่งเป็น unity เดียวกันละอ่ะว่ากันไปอันนี้ก็เป็นเรื่องของการพัฒนา ของเราส่วนใหญ่ดูแล้วนี่น่าจะ ค่อนข้างที่อยากให้มีการปั่นจักรยานอีกรอบหนึ่งนะเท่าที่ดูๆนะหลายคนก็อยากขึ้นยังขึ้นยังนะกำลังเหมือนคล้ายๆว่าลุ้นลุ้นให้มันปั่นจักรยานมันก็ปั่นแน่แหละไอ้แปดร้อยล้าน USTC เนี่ยก็ดูสินะฮะอันนี้คือชุมชนที่ต้องการเอ่อให้นะมีการบัมอีกครั้งหนึ่ง ส่วนตัวชิโดเองนะจริงๆก็เป็นหนึ่งในเหรียญใครถือมาสามปีเนี่ย ใครถือมาสามปีนะผมก็เป็นคนหนึ่งที่ถือมาสามปีแล้วก็ได้รับ AirDrop เนี่ยเปลี่ยนเหรียญมาถึงสองครั้งคือผมถือมาตั้งแต่แรก จนมันเปลี่ยนเหรียญให้สามครั้ง เหรียญอันปัจจุบันนี่พุ่งเอาพุ่งเอานะลงลงทุนไปหน่อยเดียวนะกำไรก็มหาศาลอยู่มันก็โตเยอะอยู่พอดีอันนี้ก็เป็นการประกาศว่ากำลังจะมีเซอร์ไพรส์ใหญ่สำหรับโปรเจกต์นะฮะก็ดูกันไปว่าเขาจะทำอะไรนะอันนี้ชิโดส่วนตัว BlackRock เองก็มีการลงโฆษณานะเออ เครื่องบินกำลังจอดรับฮะ คุณจะรีบขึ้นหรือไม่ขึ้นนะหรือคุณจะตกเครื่อง อันนี้ก็กำลังจะบอกเป็นนัยยะประมาณนี้ ส่วนตัว Doge เองนะ ก็ทำทรงในลักษณะแบบนี้ คือไม่ว่าจะเป็น Luna ไม่ว่าจะเป็นชิบะ ไม่ว่าจะเป็น Ethereum ไม่ว่าจะเป็นบิตคอยเคยผ่านทรงนี้มาหมดแล้วฮะ จริงนะ คุณไปดูเถอะ คุณลองไปซูมซูมดูอะคืออย่าไปดูไอ้เว็บใหญ่ เว็บใหญ่เนี่ย มันปกปิดเว็บเล็กๆไว้ ถ้าคุณซูมไปดูคุณจะเห็นเว็บเนี้ย ในช่วงแรกๆของเหรียญนั้นๆเสมอ เออ ไม่ว่าจะเป็นตัว Ethereum หรือตัว Bitcoin หลังจากนั้นมามันก็จะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะ แต่ในช่วงที่มันเป็นแท่งชายธงเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะเป็นเขาเรียกว่า อ่า ช่วง FOMO แต่หลังคุณดูนะ ราคาตรงนี้จะไม่เท่ากับราคาตรงนี้เห็นไหมฮะ อันนี้มันคือชั้นของราคาที่แท้จริง ไอ้ไอ้โซนนี้ทั้งหมดเนี่ยมันคือโซน FOMO นะ โซน FOMO แต่พอมันหาย FOMO แล้วเนี่ย พวกเนี้ย เนี่ย ราคาพวกเนี้ยมันจะไม่ย่อมาต่ำ หมายความว่าคนที่อยู่ตรงเนี้ย อ่า คนที่ซื้อตรงเนี้ย หรือคนที่ซื้อตรงเนี้ยจะไม่ได้ราคาตรงนี้แล้วนะ เพราะมันมีชั้นของราคา แล้วมัน FOMO ไปอีกรอบหนึ่งก็จะมีชั้นของราคาไปเรื่อยๆ ราคาก็จะสูงเป็นชั้นของราคาไปเรื่อยๆ สิ่งนี้เนี่ยผมเห็นจากอะไร ผมเห็นจากคนที่สำหรับตัวผมเองนะ ผมถือตั้งแต่ปี หกสี่ ใช่ไหมฮะ พอถือเหรียญตั้งแต่ปี หกสี่ เนี่ย มันก็เป็นชั้นของราคา เป็นชั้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 นของมัน มันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เออ มันก็ดีนะฮะ มันดีกว่าฝากธนาคารอีกนะฮะ อันนี้ก็ว่ากันไปสำหรับการลงทุนในคริปโตนะฮะ อันนี้ก็เป็น pattern ของ Doge นะ อันนี้ pattern ของ Luna นะ อันนี้ก็เป็นกราฟของเหรียญ เอ่อ P พี เอ ดับเบิลยู นะ เหรียญตีนที่ผมชอบเรียกเรียกกันนะฮะ ตอนนี้เขาผ่านจุดเขาเรียกไงอ่ะ เอ่อ รากมะม่วงมาแล้ว ตอนนี้ขึ้น wave ที่หนึ่งแล้วนะ หลังจากนี้เตรียมพุ่งเหมือนบ้องอ่ะ ไอ้บ้องก็ทำแบบเดียวกันนี่แหละ คือรากมะม่วงนะ พุ่งรอบแรกนะ ทุกคนก็บอกขาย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  พุ่งรอบที่สองนะ อ่า ลูน่าก็ไม่แน่นะ อ่า เดี๋ยวคุณกลับไปดูกันนิดนึงเนี่ย อ่า ไอ้บ้องนะ ตอนแรกเนี่ย มัน FOMO รอบแรกใช่ไหม ตัวบ้องอ่ะ มัน FOMO รอบแรกแล้วก็รากมะม่วง อ่า แล้วก็พุ่งรอบแรกนะ เพื่อกดให้คนที่โฮเหรียญไว้เนี่ยขายนะ คิดว่าจะกำไรทิป หลังจากนั้นมาก็ขึ้นต่อฮะ ไอ้พวกที่ขายตรงนี้ก็เอ้า ไปต่อไว้ก็กระโดดขึ้นรถเมล์ตอนรถเมล์วิ่งไปติดดอยอยู่ข้างบนนู่นน่ะนะ อันนี้ก็เป็นวัฏฏะสงสารของของคนที่เขาเรียกว่ากลัวตกรถนะ ส่วนปริมาณการซื้อขายของ Bitcoin ก็เพิ่มขึ้นหลังจากที่ Grayscale เนี่ยหยุด convert เหรียญหรือขายเหรียญ อ่ะเรามาดูเรื่องสุดท้ายนะ จริงๆเอาอันนี้เรื่องนี้ก่อนก็ได้เนี่ย ตัว Doge เองเนี่ยมีโอกาสที่จะไปแตะ เก้า ดอลลาร์นะ เอ่อ เลิกในการถ่ายบัตรประชาชนเนี่ยผมจะบอกอย่างนี้ว่า มันไม่แน่หรอกมันเป็นฤกษ์ที่พอดีพอได้นะหมายความว่าคือหาจุดตั้งฤกษ์เนี่ยที่ดีสุดเลยเนี่ยณเวลานี้นะเท่าที่ผมดูนะ คือคุณจะไปถ่ายหกโมงเย็นนะคงไม่มีใครอยู่ให้คุณถ่ายอ่ะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาตั้งฤกษ์เนี่ยมันได้เฉพาะกลางวันนะไอ้โซนกลางวันทั้งโซนเนี่ยนะเนี่ยคุณดูนะโซนกลางวันทั้งโซนเนี่ย มันก็จะมีเอ่อหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้าแปดโมงเช้าเก้าโมงเช้าเที่ยงอันนี้คือเที่ยงนะอ่าบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามหกโมงเย็นอันนี้คือหกโมงเย็นนะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้โซนครึ่งเช้าเนี่ยคุณมีเวลาถ่ายบัตรเนี่ยแค่สามโซนนี้เท่านั้นก็คือโซนเก้าโมงสิบโมงเที่ยงแล้วก็บ่ายโมงถึงบ่ายสาม ฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดจะตั้งลัคลัคนาเนี่ยไม่ให้อาทิตย์เป็นวินาศนะเออมันก็ตั้งลัคได้เนี่ยมันก็จะมีราศีสิงห์ใช่ไหมอ่าราศีกันนะหรือราศีตุลนะลัคนานะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่โอเคที่สุดเอ้าทำไมต้องเอาอาทิตย์อาทิตย์มาอยู่มิถุนเพราะอะไรฮะเพราะต้องการให้ดาวพฤหัสเนี่ยหลังจากนี้โคจรมาทับอาทิตย์ทำให้เกิดโชคใหญ่แล้วมีดาวศุภเคราะห์รออยู่เห็นไหมมีมีอะไรมั่งอาทิตย์พุธศุกร์ใช่ไหมดาวพฤหัสโคจรมาทับโป๊ะก็จะมีโชคนะหลังวันที่สิบสามพฤษภาคมหกแปด สิบสามพฤษภาคมหกแปดเนี่ยคนที่ตั้งฤกษ์นี้เนี่ยจะมีโชคฮะ เพราะว่าสิ่งที่รอคอยจะนำมาซึ่งโชคอริมาใช่ไหมอีกอันนึงฮะราหูจะไปทับเสาเสาจะไปทับราหูให้โชคอีกสองรอบนะสำหรับเอ่อนี้แล้วปลอดภัยตรงไหนอีกปลอดภัยข้อที่หนึ่งก็คือพระเสาร์เนี่ยจะโคจรมาเล็งลัคนาก็อีกตั้งนานนะเออแล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยจะอยู่ในภพเรือนดีเนี่ยนะเรือนดีเนี่ยลากไปหลายและอีกอันนึงซึ่งดีมากๆเลยคืออริมันเป็นวินะอริมันเป็นมรณะ อริเนี่ยเจ้าเรือนอริเป็นมรณะแต่ข้อเสียคือสหัชชะเป็นมรณะด้วย ก็แปลว่าเพื่อนพี่น้องนะหนีหายตายจากไปหมดก็คือไม่มีใครอยู่นะแต่อริมันตายคือศัตรูตายนะเลิกศัตรูตายนะอันนี้แต่ปุตตะเป็นอริอันนี้ก็มีข้อเสียนะก็คือใครมีบุตรบริวารก็อาจจะเป็นศัตรูหน่อยนะฮะการเงินอยู่ในภพคู่นะการงานมาสัมพันธ์กับการเงินดาวประจำตัวเป็นสุภะดีอยู่พอสมควรนะฮะ แล้วก็มีพระเกศอยู่ในเรือนพันธุก็ไอ้ดวงนี้แก้ง่ายๆแค่ไหว้เจ้าที่วันเสาร์ก็แก้ได้แล้วก็จะหายวุ่นวายเรื่องที่อยู่อาศัยรถลาบ้านช่องไม่ต้องเปลี่ยนต้องย้ายบ่อยหรือวุ่นวายหรือเป็นคนที่อยู่ไม่ติดที่ก็แก้โดยการไหว้เจ้าที่ในวันเสาร์ก็แก้ได้อันนี้เป็นการตั้งฤกษ์นะถ้าจะไปถ่ายบัตรประชาชนใหม่สำหรับคนที่บัตรประชาชนเสียชิปจงชิปเสียอะไรพวกนี้นะก็ไปถ่ายในวันที่ยี่สิบมิถุนายนสองห้าหกเจ็ดเวลา สิบห้านาฬิกา นะ สิบห้านาฬิกายี่สิบหกนาทีประมาณนี้นะอาจจะเหลื่อมล้ำไม่มากไปกว่านี้นะก็ไม่ใช่ว่าเฮลาโลกันไปถ่ายบัตรนะ ไอ้ฤกษ์เนี้ยมันใช้เฉพาะบางคนนะทำไมบางคนนะเพราะมันจะมีบางคนใช้ไม่ได้คนที่ใช้ไม่ได้ก็คือคนที่เกิดในราศีที่มันอยู่ในมุมอับ เนี่ยพฤษภมีนเนี่ยแล้วก็กันเนี่ยก็จะมีปัญหาแต่อีกฤกษ์หนึ่งเนี่ยเป็นฤกษ์ราศีสิงห์ แต่มีข้อเสียนะฮะฤกษ์ราศีสิงห์เนี่ยลัคนาสิงห์เนี่ยข้อเสียคืออะไรวินาศมาเป็นสหัชชะนะแล้วมีพระเสาร์อยู่ภพตรงข้ามอรินะมันจะเหมือนคล้ายๆว่าค้ำประกันหรือเอ่อทำสัญญาไม่ค่อยดีแต่อันเนี้ยตั้งฤกษ์ให้เพื่อที่จะ เพื่อที่จะให้มีโชคเฉยๆนะฮะแต่ผมว่าใช้วันเนี้ยดีกว่าเนี่ยเวลาเนี้ยวันเนี้ยดีกว่าคือจะใช้วันนี้ก็ได้วันที่สิบแปดก็ได้นะแต่จะต้องอยู่เอ่อเวลานะเวลาก็คือ สิบห้านาฬิกาคุณอาจจะเป็นวันที่สิบแปดมิถุนายนนะประมาณ สิบห้านาฬิกายี่สิบหกนาทีคุณลองผูกดวงดูนะฮะวันที่สิบแปดมิถุนาหกเจ็ดนะเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบหกนาทีอ่ามันข้อดียังไงฮะเพราะว่าดาวการงานมาทับลักคุณจะเป็นคนไม่ตกงาน มีงานทำตลอดเวลานะเออฉะนั้นก็ดีเหมือนกันนะเออก็ก็ก็เป็นอะไรที่มีคนเคยถามแล้วเขาก็เอาคลิปหมอดูที่เขาพูดเรื่องนี้มาให้ผมก็บอกว่าเออมันก็มีคนทำ ผมก็ทำนะก็บอกให้รู้แค่นี้อันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดี